พระผงพระเนื้อดิน หรือว่าล็อกเก็ตรวมไปทั้ง เหรียญที่มีขอบบางๆอย่างเช่นเนื้อตะกั่วอย่างเงี้ยครับ เราจะมีวิธีการล็อกแกนยังไงไม่ให้หลุดแล้วก็ ลดความเสี่ยงนะครับ ของ ขอบพระไม่ให้ขอบพระเนี่ยบิ่นไม่ให้ขอบพระแตก สำหรับพระผงล็อกเก็ตประมาณนี้นะครับ ก็มีวิธีการยังไงก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่ ห้ามพลาดนะครับคลิปนี้มาติดตามชมครับผม ครับวันนี้ก็พอดีเลี่ยมพระก็เจอพระเนื้อผงเนื้อดินนะครับ พอดี พระองค์เนี้ยมีสันขอบที่คมนะครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยนูนเยอะ เราจะรัดแกนยังไงให้อยู่นะครับ ว่าสิ่งสำคัญของผ้าเนื้อผงนะเราจะรัดแบบแน่นเหมือนเหรียญเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่า เผื่อ เราต้องเผื่อนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะแน่นไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกจะบิ่นได้นะครับก็ มีวิธีการ รัดยังไงก็เดี๋ยวมาชมกันครับก็ วันนี้ก็ เดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้องมือใหม่ได้รับชมนะครับ ก็แล้วแต่ทริคของ แต่ละช่างนะครับช่างแต่ละคนนะครับว่าจะทำยังไงครับ ก็ สำหรับแกนนะครับผมจะใช้เป็น4มิลนะครับเพราะว่าผ้าค่อนข้างนูนเยอะข้างหลัง ก็เลยต้องใช้4มิล ก็สำหรับผมนะครับ วันนี้ก็จะมา ขุดร่อง เจียร่อง เพื่อ รัดพระนะครับเพราะว่า สันขอบพระมันคม เราจะเจียร่องนะครับ เจียร่องให้รัดตรงสันขอบให้พระอยู่นะครับ แกนกลางเราออกแบบมา ให้พระแบบ เกือบใส่ได้นะครับ ไม่ฟิตมากนะครับก็คือ ถ้าลนไฟนะก็คือรัดแกนได้เลยแต่ว่า ผมจะขุดขอบก่อนนะครับเพื่อ รัด พระให้อยู่นะครับก็เดี๋ยวมาชมกันครับผม ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ อันนี้แกนผมใช้4มิลนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้จะเป็น ดอกขวานเนาะเป็นแม่นมะยมนะครับ สำหรับขวานนะครับก็เป็น สว่านสายครับแล้วก็ใส่ดอกเนาะ เดี๋ยวผมจะขุดขอบ ให้เยื้องมา ฝั่งด้านหน้าพระหน่อยนึงนะครับไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับผม เพราะว่าด้านหลังพระเนี่ย ค่อนข้างหนานะครับข้างหลังพระค่อนข้างหนาก็เลยต้องการให้ด้านหน้าเนี่ยขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมาตรง สันขอบ ฝั่งด้านหน้านะครับ ก็จะได้ร่องประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็เซาะร่องเข้าไปหน่อยนึงครับ พอล็อกพระอยู่นะครับ ก็ไม่ได้เอาลึกมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ เช็ดเอาแปรงขัดเศษอันนี้ออก เศษอะคริลิกออกนะครับ แล้วก็ผมจะเอาใช้น้ำยาประสานอะคริลิกนะครับ หยดลงไปเพื่อให้รอยขุ่นๆเนี่ย มันเงาขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเลี่ยม ขอบ เป็นแกนกลางสีดำเนี่ย ลูกค้ามองตรงขอบไม่เห็นอยู่แล้วครับนะ ถ้าเกิดเป็นแกนกลางใสนะครับ เราก็ต้อง เอากระดาษทรายลูบๆหน่อยนึง แล้วก็เอา ผมจะใช้พู่กันนะครับ ใช้พู่กันแตะน้ำยาประสาน แล้วก็ลูบ ลูบเพื่อ ให้มันเงาขึ้นนะครับ เพื่อให้ขอบที่เราเจียเนี่ย ร่องที่เราเจียเนี่ยเงาขึ้น ถ้าเกิดเป็นแผ่นใสนะครับ เราก็ต้องเอากระดาษทรายลูบแล้วก็ ต้องแต่งให้มันใสนะครับ โดยจะใช้แบบไฟฟู่ลนก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ น้ำยาอะคริลิกลูบแล้วก็ไฟฟู่ลน แต่นี้เป็นสีดำครับ ผมจะใช้แค่น้ำยาลูบพอ ก็นี้ร่องค่อนข้างที่จะตรงดีครับ ผมก็จะใช้น้ำยาหยอดเลย หยอดแล้วก็ไล่ไปครับ หยอดไล่ไป สักรอบสองรอบก็ได้ครับ เพื่อให้ร่องที่เรา เจียนี่มันเงาขึ้น ให้น้ำยาเดินไปตามขอบนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้งแป๊บเดียวก็แห้งแล้วครับ ครับ นะครับรอยขุ่นๆมันก็จะเริ่มหายไปแล้ว ถ้าเราจะใช้ไฟฟู่เป่านะครับ ก็เราก็ต้องทำแกนให้มันรัดเข้ามาอีกนะครับ เพราะว่าเราต้องกระดาษทรายขัดแล้วก็ไฟฟู่เป่า แล้วก็เอา น้ำยาประสานเนี่ยหยอดลงไปเพื่อให้มันใสขึ้นนะครับ แต่นี่เป็นสีดำครับ ผมจะหยอดแค่2รอบก็เข้าแกนเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาเข้าแกนกัน ก็วิธีนี้ผมจะใช้ทั้งผ้าที่มีขอบคมแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้งพวก ล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตที่ข้างหลังอุดผงอย่างเงี้ย หรือว่า ล็อกเก็ตที่เป็นขอบคมๆแบบเนี้ย ถ้าเราซ้อร่องอย่างเงี้ย ก็จะ ลดการเสี่ยงของความเสี่ยงในการแตกเนาะ เพราะว่ามันเป็นล็อกเก็ตน่าจะเป็นพวกเหมือน กระเบื้อง ใช่ป่ะ น่าจะเป็นกระเบื้องหรือ อะไรสักอย่างนะครับ เซรามิกหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เพราะว่ามันจะแตกง่ายนะครับ หรือว่ามีผงอุดข้างหลังเงี้ย ถ้าเราไม่เซาะร่อง ถ้าเรา บีบรัดแกนกลางแน่นเกินไปเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ที่ จะกระเทาะได้นะครับ ก็ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมใช้ส่วนตัวนะครับ ก็ช่างคนอื่นก็ ไม่รู้ว่าทำไงนะครับ ก็ ลองเอาไปใช้กันนะครับ เดี๋ยวเข้าแกนแล้วก็เลี่ยมเดี๋ยวมาชมกันนะครับผม ของผมนะครับ ก็จะกดฝาหน้าฝาหลังก่อน กดแต่ฝาหน้าก่อนก็ได้ครับ เพราะ ว่าอะไรคือ พอเราเข้าแกนกลางเสร็จปุ๊บ ล็อกผ้าเสร็จปุ๊บ ผมจะเอาฝาหน้านะครับ มาประคอง กับแกนกลางนะครับ แล้วก็ ไอ้ บล็อกตัวเมียนะครับ มาประคองไว้เพื่อให้แกนกลางเนี่ยอยู่ในรูปทรงที่แบบตรงไม่บิดเบี้ยวนะครับ เวลาเราเดินน้ำยาจะได้ง่ายนะครับก็ ฝั่งนี้ด้านหน้านะครับ ก็เข้าแกนกลางร้อนลนปกติครับ แต่เวลาเรา เข้าพระแล้วก็ ประคองขอบพระให้อยู่ใน ร่องที่เราเซาะไว้นะครับ ลนพออ่อนตัวครับ เพราะว่าเราเซาะแกนกลางไว้แล้ว แค่ พอให้พระ เข้าไปได้นะครับ โอเคครับ อ่อนแล้วครับ แล้วก็จัด พระให้เข้าไปในแกนกลางนะครับ เข้าไปในร่องนะครับ เพื่อเราจะใช้ตรงร่องนะครับล็อกแกนกลางไว้ ตรงที่ขอบสันที่มัน มีนิดเดียวนะครับ ก็จัดทรงพระให้เรียบร้อยนะครับ ตอนที่แผ่นยัง ร้อนอยู่นะครับ ประมาณนี้ บล็อกตัวเมียครับมาวาง แล้วก็ ฝาหน้าที่เรากดไว้นะครับก็มาประคอง แกนกลางแล้วก็หนีบกิ๊บไว้ครับ ให้มัน เย็นให้มันเซ็ตตัว ไม่ให้มันบิดเบี้ยวนะครับ แล้วก็รอให้เย็นแล้วก็เดินน้ำยาได้เลย ก็ เราแค่เอาพระเข้าไปอยู่ในตรง ร่องที่เราเซาะ ตรงร่องไว้นะครับขอบพระ น่าจะเห็นนะครับก็ ประมาณนี้ ก็จะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่า กลางคืนนะครับกลางคืนต้องขออภัยด้วยครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรง ขอบพระสันพระที่เป็นขอบสัน บางๆนะครับก็จะเข้าไปอยู่ในร่องพระของเรานะครับ ก็ ทำแบบนี้ก็จะลดความเสี่ยงในการบิ่นการแตกของขอบพระนะครับที่เป็น สันบางๆ ของพระผงนะครับก็สำหรับผ้าเหรียญแล้วก็เข้าปกติครับ หรือว่าเป็น ขอบพวกผ้าผงพวกสมเด็จขอบหนาๆอะไรก็เราก็เข้าปกติครับแค่ไม่ให้รัดเกินไปแค่นั้นก็พอ แต่นี่ขอบมันบางครับก็เลย ต้องทำการเซาะร่องเพื่อจะให้ขอบเข้าไปอยู่ในร่องนะครับเพื่อลดความเสี่ยงของ การแตกการกระเทาะการบิ่นของขอบพระนะครับ ครับเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ ต้องการให้เป็นหลังเต่านะครับเพราะว่า พระเนี่ย ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างนูนเยอะ เลยตั้งใจว่าให้เป็นหลังเต่าเพื่อ ไม่ให้ ฝาหลังเนี่ยไปโดนกับพระลูกค้านะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ ก็สำหรับมือใหม่ก็ลองเอาไปทำดูนะครับเทคเล็กๆน้อยๆก็หมั่นเรียนรู้หมั่นศึกษาแล้วก็ ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับก็เราควรต้อง ทำเองนะครับ แล้วเราก็จะรู้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยน เป็นแนวทางนะครับ สำหรับการเลี่ยมพระนะครับ ก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ หนึ่งการติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม